ทุกคนสวัสดีครับเราอยู่ที่มหาลัยสงฆ์นะครับจังหวัดลำพูนมีกี่แบบ มหาวิทยาลัยสงฆ์มจรเนี่ยมีกี่แบบกี่ประเภทแล้วก็ต่างจังหวัดมีที่ไหนกันบ้างนี่จะอยู่ที่ภูมิภิรมย์ทุกคนสถานที่พักนะฮะออกมาไม่ไกลจากอนุสาวรีย์พระนางเจ้าจามเทวีครับทุกคนจะมีปลา นะฮะมีพระสถูปเจดีย์นะฮะ นี่ฮะ สวยงามร่มรื่นนะครับ อ๋อนี่คือหอศิลป์สล่าเราเลืองทุกคนที่เราเดินไปตรงถนนนะถนนใหญ่ ทุกวันทุกวันนะมีทางเข้ามา800 เมตรอะไรเงี้ยก็อยู่ตรงนี้อยู่ ในภูมิภิรมย์เลยนี่ฮะทุกคนเป็นศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดลำพูนเลยฮะทุกคนเป็นสภาวัฒนธรรมเนี่ยเข้ามาชมได้แล้วก็วัดป่าพุทธพจน์อยู่นี้เลยทุกคน เนี่ยอยู่ใน ภูมิภิรมย์เลยทุกคนจ๋าออกทางนี้แล้วกันเนาะ สวยงามมากอ๋อที่เราถ่ายเมื่อเช้าเราก็ไม่รู้ว่านี่คือหอศิลป์สลา เราเลืองทุกคนจ๋า อ๋อออกทางนี้ได้เลยเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองทุกคนนี่บ่าย 3แดดจ้าๆ ก็เดินไปชมสัมผัสบรรยากาศไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปถนนคนเดินดีไหมวันศุกร์วันนี้ ดอกบานชื่นก็สวยนะครับ มีคาเฟ่หอศิลป์เนี่ยมีสถูปเจดีย์สวยๆนะครับ สวนศิลป์หริภุญชัยทุกคน มีต้นโพเจ็ดสีต้นไม้ร่มรื่นทุกคนครับ เห็นไหมมาพักที่นี่เหมือนกับมาอยู่แบบศูนย์ธรรมชาติวัฒนธรรมประเพณีเยอะแยะหาที่นี่ดูโพเจ็ดสีเป็นดงเลยทุกคนครับ สวยงามทุกคนคือมหาวิทยาลัยสงฆ์ในประเทศเราอะนะครับจะมีอยู่2แบบก็คือเป็นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเหมือนกับเนี่ยมจรลำพูนที่เรากำลังเนี่ยอยู่เนี่ยแล้วก็มีที่พักด้วยนะฮะเป็นภูมิภิรมย์เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรียกสั้นๆว่ามจรนะฮะซึ่งเขาบอกว่าตั้งขึ้นมาปี 2430 อุ้ยหลายปีมาแล้วนะเพื่อให้เป็นที่ศึกษาพระไตรปิฎกแล้วก็เป็นวิชาชั้นสูงระดับอุดมศึกษามีคณะครุศาสตร์ด้วยอย่างที่จะมีสังคมศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์รัฐอะไรเงี้ยฮะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยอันนั้นจะสร้างเขาบอกว่าสร้างอุ้ยตายแล้วสวยจังเลยดูสิสร้างในปี 2436 ห่างกัน6 ปี แล้วก็ถ้าเป็นมกุฏราชวิทยาลัยอาจจะเป็นเน้นให้เป็นการศึกษาของพระภิกษุสามเณรทุกคนดูสวยมากเราไม่เคยเห็นต้นโพเจ็ดสีที่แบบเป็นดงเยอะแยะขนาดนี้ออกทางนี้ได้นี่เนี่ย ทางออกร่มรื่นมาก โชคดีมากทุกคน ฉะนั้นทุกคนก็จะถามว่าอ๋อมหาวิทยาลัยมกุฎเนี่ยฮะวิทยาลัยสงฆ์มีกี่แบบมีจังหวัดอะไรบ้างอย่างน้อยๆที่เราเห็นเมื่อเช้าใช่ไหมตอนเช้าตื่นขึ้นมาทานอาหารเช้าก็จะมีมาจากพิษณุโลกมจรแล้วก็ลำพูนและมีที่ไหนอีกทุกคนลองนึกสิฮะช่วยกันนึกเนี่ยสวยมากเลยโพเจ็ดสี อุ๊ยหมาน่ารักจังเลย เป็นมิตรนะ นี่ฮะทุกคนเราออกจากตรงนี้คาเฟ่หอศิลป์เนาะแล้วก็ภูมิภิรมย์เนี่ยฮะ แล้วก็หอศิลป์สลาเราเมืองจะหาเราเลืองเนี่ยนะฮะเราก็เดินออกมาเมื่อกี้เราพูดถึงวิทยาลัยสงฆ์ที่มี2ลักษณะถูกไหมครับแต่ว่าปีในการก่อตั้งทุกคนก็สามารถที่จะแบบไปศึกษาหาในข้อมูลต่างๆได้เยอะแยะเลยว่าปีใดปีใดตั้งแต่ว่าก่อเกิดมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่5พระองค์ท่านก็ให้สถาปนานะฮะสถาบันสงฆ์ที่เป็นสถาบันสงฆ์ระดับสูงฮะทุกคนจะร่มรื่นมากมีทอผ้าด้วยนะอย่ามีการทอผ้าในนี้ด้วยทุกคนจ้ะซึ่งก็อยู่ใกล้กับภูมิภิรมย์ทุกคนร่มรื่นเดี๋ยวเราเดินก่อนทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมัน จะหาหมาจ๋าหมาอย่าเห่านะจ๊ะ อันนี้ใช่โรงเรียนสันป่าธงสันต้นธงแน่เลยใช่ไหมจ้าหวัดดีจ้าสนุปปี้ นี่นะครับทุกคนเราออกมาถนนตรงด้านหน้าของทางเข้าวิทยาลัยสงฆ์ลำพูนนะฮะก็จะเจอวัดสันป่าสันต้นธงเนี่ยฮะแล้วก็โรงเรียนสันวัดสันต้นธง อยู่ตรงกันข้ามกับวัดเลยทุกคนแล้วเราเดินมุ่งหน้าไปถนนคนเดินถูกไหมฮะอ๋อเมื่อกี้เราลืมบอกไงว่าวิทยาลัยสงฆ์ของลำพูนเนี่ยนะฮะมจรลำพูนที่เป็นที่ตั้งอยู่ด้านในจะเป็นภูมิภิรมย์ที่พักหรูหรานะฮะก็จะมี4คณะใช่ไหม คณะที่เราพูดถึงบ่อยๆก็คือคณะครุศาสตร์คณะสังคมศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์หรือรัฐศาสตร์การปกครองอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือลืมไม่ได้เลยก็คือพุทธศาสตร์นะครับทุกคนใช่ไหมงั้นทางเข้าข้างหน้าเห็นไหมที่เรารถออกมาสีน้ำเงินนะฮะ นั่นน่ะหน้าวัดเลยขวามือนะฮะ ก็จะเป็นทางเข้าไป วัดป่าพุทธพจน์ที่เราเดินออกมาเมื่อกี้ก็มีทางลัดออกมาทะลุหอ ถึงสถานีตำรวจด้านนี้เลยฮะที่เป็นต้นตาล สถานีตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนทุกคน ตรงนี้จะเขียนป้ายไว้ว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บนภูเขา ซาเครดพร น่าไปไหมเห็นไหมอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยก็ตรงไป ก็ต้องไปเส้นทางย้อนเข้าไปในเมืองก่อนใช่ไหมฮะน่าจะไปเริ่มที่พระธาตุหริภุญชัยปริแถวๆนั้นตรงถนนคนเดินใครจะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อนุสาวรีย์ที่ดอยติใช่ไหมอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยซึ่งเป็นบุคคลเกจิสำคัญเลยนะฮะของท่านเกิดที่เป็นคนชาวลำพูนนะทุกคนแต่ก็ไปพัฒนา วงการสงฆ์บ้านเมืองที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ดอยสุเทพก็จะมีรูปปั้นท่านทางขึ้นใช่ไหม ฤาษีวาสุเทพอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นต้องไปอ่านประวัติเยอะๆฮะแล้วก็ได้เข้าใจถึงคุณงามความดีของทั้งสองพระองค์ท่านทั้งวาสีสุเทพวาสุเทพแล้วก็ ครูบาศรีวิชัยทุกคนเนี่ยหาทางเข้าหอศิลป์สลาเราเรืองที่เราเมื่อกี้ถ่ายออกมา ทุกคนเราเจออีกแล้วดูสินี่แตงโมไม่ใช่ส้มโอค่ะ ส้มโออีกแล้วเห็นไหมเส้นทางลำพูนป่าซางจะมีต้นส้มโอเนี่ยฮะข้างในก็จะมีอีกต้นหนึ่ง ลูกดกมาก บ้านเรือนไทยสวยมากสไตล์ลำพูนล้านนาทุกคน นี่ฮะ นี่จ้าต้นดอกลั่นทมแบบเป็นพันธุ์ที่สวยแปลกตาที่เราข้ามมาจนทำให้เราเดินเลยเฮือนลาบต้นธงไปเมื่อวานแล้วก็ต้องไปหางมกลับมา กว่าจะเจอใช่ไหม แล้วก็ข้าวแกงปักใต้ก็เลยไปอีกนิดนึงโอ้โหแซ่บอีหลีเลยจ้ะทุกคน ข้ามมาฝั่งนี้นะ นี่จ้า นี่ต้นแพงพวยครับทุกคนแพงพวยไอ้บ้านนี้มีส้มโอด้วยทุกคนดูสิ ลูกใหญ่ๆเลยเนาะ แล้วก็นี่ตะไคร้จำได้ไหมเลมอนกลาส นี่ฮะตะไคร้ดงใหญ่ๆนี่ฮะทุกคนแซ่บอีหลีอร่อยจังหูทุกคน นะฮะวิทยาลัยสงฆ์ก็มีหลายสาขาหลายวิทยาเขตนะเขาบอกว่ามีตั้ง10วิทยาเขตเนาะ หนองคงหนองคายเชียงใหม่มีหมดนครสงฆ์นครศรีโคราชทุกคนจังหวัดแพร่อุบลอย่างเงี้ยฮะนครปฐมมี6วิทยาเขตนะ ฮะวิทยาเขตสุรินทร์ก็มีจากคนแพร่ใช่ไหม นั่นคือเป็นวิทยาเขตนะแต่ถ้าเป็น วิทยาลัยสงฆ์ถ้าใช้คำว่าวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยในมจรเนี่ยนะครับก็จะมี6แห่งจังหวัดเลยนครพนมลำพูนนครสวรรค์พิษณุโลกนะครับบุรีรัมย์เนี่ยมี6วิทยาลัยสงฆ์ทุกคนงงไหมวิทยาเขต10แห่งแล้วก็วิทยาลัยสงฆ์อีก6แห่ง นี้มีรับแตงโมนี่เป็นแตงโมสุโขทัยมาส่งขายเห็นไหมฮะโอ้ยถนนเส้นนี้น่าสนใจ ใครอยากจะเรียนวิทยาลัยสงฆ์นะครับมจรลำพูนน่าเรียนมากทุกคน นะฮะนอกจากจะแบ่งเป็นปลีกย่อยยังมีแบ่งเป็นห้องเรียนตามต่างจังหวัดด้วยนะ ตามห้องเรียนวิทยาเขตพะเยาวัดชัยชุมพลการอย่างเงี้ยสุราษฎร์ทุกคนจำไม่หวาดไม่ไหวแล้วก็แยกเป็นหน่วยวิทยาบริการอีก18แห่งอย่างที่วัดหงส์ประดิษฐารามจังหวัดสงขลาหนองคาย เป็นวิทยาบริการนะฮะอุ้ยรายละเอียดยิบยับเลยทุกคนไปหาอ่านได้แต่ที่แน่ๆคืออยู่ที่ลำพูนนี่เป็นวิทยาลัยสงฆ์แล้วก็มจรลำพูนครับทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะถึงอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะใกล้ๆโอ้ยทุกคนเลิศค่ะดูสิ วัดเยอะเนาะ วัดต้นแก้ววัดธงสัจจะวัดชัยมงคลศรีบุญเรืองช้างสีช้างคล้องวัดไก่แก้ววัดสวนดอกวัดประตูลี้ยวเยอะทุกมากทุกคนโรงเรียนก็เยอะนะแต่มีศาลอยู่4แห่งก็คือศาลเจ้าพ่อกู่ช้างกู่ม้าอนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวีศาลเจ้าแม่จามเทวีแล้วก็ศาลเจ้าพ่อเตโคชื่อแปลกดีนะครับทุกคนไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่า ตลาดถนนคนเดินหน้าตาเป็นยังไง